สวัสดีครับผม ผมปั๊บพัชภูมินะครับ โอเคครับผม วันนี้นะครับผมจะพูดถึงเกี่ยวกับเมนูการใช้งานอีกอย่างหนึ่งของเว็บไซต์ Jeunesse Global นะครับ ซึ่งหลังจากที่ทุกท่านมี ไอ ดี เสร็จแล้วนะครับ ท่านจะมี Personal Link ของตัวเองแบบนี้ก็คือ ดับเบิลยู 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 นะ doc นะฮะ อันนี้คือ ไอ ดี ผม dot jeunesse global dot com ภายใต้ลิงก์ลิงก์นี้นะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกหรืออ่าเป็นลูกค้าก็ตามแต่นะครับ ทุกอย่างผลประโยชน์จะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองทั้งนั้นเลยนะครับผม พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดท่านมีคนเห็นลิงก์นี้ของท่าน หรือว่าสนใจที่จะคลิก แล้วทำความเข้าใจผ่านลิงก์นี้ของท่าน นี่แหละครับคือโอกาสที่ท่านจะประสบความสำเร็จใน Jeunesse นะครับสำหรับหัวข้อนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการซื้อขายปลีกนะครับผม ตรงนี้นะฮะจะมีการเลือกประเทศได้ว่าเราเลือกสินค้าประเทศไหน นะฮะ เราต้องการทำตลาดไปที่ประเทศไหน สมมุติว่ามีคนไทยอยู่ที่ ที่ไหนดีนะครับผม อยู่ที่ประเทศ เบลเยียมแล้วกัน นะครับ อ่ะ ผมคลิกลิงก์นะครับ ให้เป็นประเทศเบลเยียม นะครับผม ในส่วนของลิงก์ตรงนี้ฮะ ก็จะเป็นภาษาที่เกี่ยวกับเป็น ถ้าเกิดประเทศไหนเป็นภาษาอังกฤษก็คือภาษาอังกฤษ นะครับ ถ้าเกิดเป็นประเทศไหนที่มีเขาแปลภาษาหน้าเว็บเป็นภาษาอื่น ก็จะเป็นภาษาที่ บางทีเราอาจอาจจะดูไม่ออก อ่านไม่ออกประมาณนี้นะฮะ อย่างเช่นเบลเยียมนี่เป็นภาษา ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ภาษาเบลเยียมหรือเปล่านะฮะ แต่ความหมายคือประมาณนั้น สังเกตนะครับว่าหน้าเว็บตรงนี้พอเราคลิกเข้ามาเนี่ยครับ ความหมายก็คือว่าถ้าเกิดเรามีการส่งลิงก์นี้ไปโปรโมทที่ประเทศเบลเยียม หรือว่าให้ลูกค้าที่เป็นคนเบลเยียมเนี่ยครับซื้อสินค้าผ่านลิงก์นี้เลยเนี่ย ก็จะนะฮะ สามารถซื้อได้นะครับ มีราคาบอกเรียบร้อยอ่า แล้วก็สามารถที่สั่งซื้อออนไลน์ ตัดผ่านบัตรเครดิตได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นภาษาเบลเยียมนะผมพาทุกท่านไปดูภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ จะได้ไม่งงนะฮะ โอเคนะครับผม อันนี้ผมเลือกเป็นประเทศอเมริกานะครับ และแล้วทีนี้เนี่ยนะครับ สินค้าในหมวดหมู่ก็มีค่อนข้างหลากหลายใช่ไหมครับ ผมพาทุกท่านไปที่ตัวสินค้าที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ก็คือตัว Instantly เอ เอ นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ครีมตัวนี้นะฮะในหน้าเว็บจะมีรายละเอียดนะครับ มีวิดีโอบอกนะครับว่า ผลลัพธ์หรือว่าวิธี ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีคุณสมบัติแบบไหนนะฮะ สามารถดาวน์โหลดทุกอย่างดูข้อมูลเพิ่มเติมอะไรตรงนี้ได้เลย ดังนั้นเมื่อลูกค้าดูแล้วสนใจจะสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้เลย นะครับ ด้านข้างๆก็จะเป็นเกี่ยวกับสินค้าตัวอื่นๆที่สามารถซื้อขายได้เช่นเดียวกันนะครับ สาเหตุที่เราเลือกประเทศเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นอเมริกาเนี่ยครับ นั่นเป็นเพราะว่านะฮะโอเคผมลองลองกดสั่งซื้อเข้าไปนะครับ ลองนึกภาพว่าผมตอนนี้คือลูกค้าที่มาดูข้อมูลผ่านลิงก์ที่ท่านโปรโมทไว้นะครับ ที่เป็นลิงก์สินค้าตัวเอจเลสนะครับ อ่าโอเค ก็สามารถที่จะเช็คนะครับ สมมติเมื่อกี้ผมสั่งกดหลายๆทีนะฮะเป็นสามชิ้นนะเราสามารถที่จะเลือกเป็นหนึ่งรายการ นะครับผม แล้วก็อัปเดต อัปเดตสินค้าในตะกร้าเรานะครับ ว่าเป็นรายการจำนวนหนึ่ง รายการเท่านั้นนะครับอ่ะโอเค ราคาก็จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือราคาขายปลีกครับผมอ่ะกดเช็คเอาท์ไปดูครับ พอลูกค้ากดเช็คเอาท์ไปนะครับ ลูกค้าจะเจอหน้าแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ในการที่ท่านจะขยายทั้งลูกค้า ลูกค้าประจำหรือว่าโอกาสที่เขาจะขยับมาเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือว่าสมาชิกกับท่าน ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่าเมนูหน้านี้เนี่ยครับ จะมีการลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำได้ผ่านกรอกอีเมล แล้วก็ username password ได้เลย หรือว่าเป็น สั่งซื้อภายใต้การไม่สมัครสมาชิก นะครับ เป็น guest พูดง่ายๆนะครับ หรือว่าเป็นต้องการสมัครเป็น new customer ลูกค้าประจำของเราเลย ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างผมเป็นลูกค้าต้องการเป็นลูกค้าใหม่เลย ผมต้องการสร้าง Account นี้ไว้สำหรับซื้อสินค้าผ่านร้านค้าของเราเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวอื่นหรืออะไรก็ตามแต่ในอนาคตเนี่ยครับ ผมก็แค่ทำการกรอกนะลูกค้านะฮะผมในฐานะลูกค้าตอนนี้ก็ทำการกรอกข้อมูลของผมชื่อที่อยู่ในการส่งสินค้าอะไรต่างๆนะครับ เมื่อกี้เนื่องจากเรามีการเลือกประเทศเป็น ยู เอส นะครับผมก็จะล็อกไว้ที่ประเทศอเมริกา ดังนั้นเมื่อลูกค้าทำการสมัครเสร็จนะครับทำการ submit ไปจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตไปเป็นจำนวนเท่านี้ยังไม่รวมค่าขนส่งแล้วก็ แวต ภาษีของของของประเทศนั้นๆนะครับ บริษัทก็จะทำการแพ็คสินค้าแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นบริษัทที่อยู่อเมริกาสาขาที่อยู่อเมริกา เมื่อกี้เป็นลูกค้าที่อยู่เบลเยียม บริษัท Jeunesse ที่อยู่ประเทศเบลเยียมก็ทำการแพ็คสินค้าจากประเทศเบลเยียมส่งให้กับลูกค้าปลายทางเอง ซึ่งมันจะใช้เวลาน้อยกว่าการที่เราส่งของเองจากเมืองไทยไปเบลเยียม กว่าจะผ่านด่านตรวจหรือว่าอะไรต่างๆ ส่งไปอเมริกาก็ตามแต่นะครับ ดังนั้นตรงนี้คือโอกาสที่ทำให้ท่านสามารถเติบโตแบบทั่วโลกได้ลูกค้าจากเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศอะไรได้ค่อนข้างไว นะครับผม ตัวนี้คือข้อดี ดังนั้นเนี่ยราคานี้เป็นราคาขายปลีก บริษัทก็ทำการหักต้นทุนเก็บไว้ แล้วก็โอนกำไรให้กับบัญชีของท่าน ที่ท่านเป็นสมาชิกหรือว่ามี ไอ ดี กับ Jeunesse Global อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือขั้นตอนง่ายๆในการที่จะค้าขายปลีกนะครับผมกับคนทั่วโลกได้ผ่านลิงก์ของ Jeunesse Global ที่หลังจากท่านสมัครเสร็จแล้วท่านจะมีลิงก์ส่วนตัวแบบนี้ทุกๆคนครับผมแม้กระทั่งเมืองไทยเองก็คือสามารถให้ซื้อผ่านเว็บไซต์ของ Jeunesse แบบนี้ได้เช่นเดียวกัน นะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามหวังว่าทุกท่านจะนำไปใช้งานได้อย่างเกิดประโยชน์ที่สุดสำหรับตัวท่านเองนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ